แก้มใสๆดวงตาเป็นประกายรอยยิ้มสดใสเริ่มได้ที่ใจเรามาสุขใจนั้นประกายตาแวววาวมาเถิดพวกเราเต้นด้วยกันสักเพลง แก้มใสๆดวงตาเป็นประกายรอยยิ้มสดใสทำได้ด้วยตัวเองแก้มใสๆดวงตาเป็นประกายรอยยิ้มสด
รับรองทางวิชาการได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยายผล
สร้างได้ด้วยตัวคุณ
โรงเรียนเรามีอยู่30,000โรงเรียนนะตอนนี้เราทำมาได้ประมาณสัก ก็หลัก600ทำยังไงให้จาก600เนี่ยขยายครอบคลุมได้นะฮะก็นั่นแหละคือเป้าหมายที่เรียนเชิญอาจารย์ทุกท่าน <laughs> มาร่วมกันพัฒนานะครับนะฮะ
สร้างได้ด้วยตัวคุณ
อาจารย์กำลังจะสร้างเด็กที่อยู่ป.1 ถึงป.6
สร้างได้ด้วยตัวคุณ
เมื่อเขาเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเขาจบด็อกเตอร์ แล้วเขากลายเป็นทรัพยากร ของชาติที่มีศักยภาพและพัฒนาชาติไทย ตามเจตนารมณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตน์ เรากำลังสร้างคนครับอาจารย์ ดูคนญี่ปุ่น ที่จะเข้ามานั่งอยู่ในห้องเรียน ในกระบาลเขาในกะโหลกเขา ได้รับโปรตีนวิตามินแร่ธาตุอย่างเพียงพอ เจริญเติบโตสมวัย IQ สูง เข้ามานั่งอยู่ในห้องเรียนป๊าด เลข1ถึงเลข100แป๊บเดียว เด็กมีความพร้อมณวันนี้เด็กไทยจำนวนหนึ่งไม่มีความพร้อมผอมเตี้ยอ้วนโง่ สิ่งเหล่านี้สมเด็จพระเทพทรงมองเห็นมาเป็นเวลา 40 ปี พระเทพเล็งเห็นมานานแล้ว ชีวิตของพระองค์ทุ่มเทอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ยืนอยู่เคียงข้างกับตุ่มโอ่งน้ำไอโอดีน อยู่กลางแปลงผักมือจด ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและในที่สุดพระองค์ก็ค้นหาคำตอบออกมาว่า ถ้าจะทำให้เด็ก <coughs> มีพัฒนาการ ที่ดีด้านสติปัญญาและเป็นคนที่มีคุณธรรมและศีลธรรม อย่างน้อย 8 กิจกรรม ที่พระองค์ทรงค้นพบ อาจารย์คือข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เหมือนผม ทบทวน แนวคิด และ เราต้องทำด้วยหัวใจ เราจะเดินตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระเทพ เพื่อเด็กไทยของเรา เราจะสร้างคนคนหนึ่งที่เป็นเด็กน้อยตาดำๆอยู่ในโรงเรียนของเรา ให้มีคุณภาพ ดี ที่ทุกโรงเรียนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ได้เข้ามา สานฝันสมเด็จพระเทพ ได้เข้ามาสานภารกิจพระเจ้าอยู่หัว และพวกคุณ กำลัง เป็นคนไทยเพียงไม่กี่คน ที่ทำงานด้านต้นทุนมนุษย์
ทั้งทีต้องเลือกที่มีประโยชน์
สำหรับโครงการเด็กไทยแก้มใสจริงๆแล้วเราไม่ได้สตาร์ทจากศูนย์
สร้างได้ด้วยตัวคุณ กิน
เรามีอื่นๆที่รายรอบนะคะอยู่ในโครงการนี้ โครงการนี้เปรียบเสมือนเป็นโครงการที่ไปบูรณาการ เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเด็กของเราสุขภาพเด็กเกี่ยวข้องกับอาหารโภชนาการนะคะ มี แล้วว่าวิธีทำสหกรณ์การเกษตรไปรวบรวมผลผลิตจากเพื่อนบ้าน มาทำสหกรณ์ทำสหกรณ์ขายให้กับใครขายให้กับครัวอันนี้มันเป็น food chain เลยค่ะ From farm to table เลยนะคะอันนี้คือ from farm farm ไปยังร้านค้าตัวกลางคือสหกรณ์หรือ ตลาด นะคะคือ marketing อันนี้คือฝ่าย marketing สหกรณ์คือฝ่าย marketing นะคะเสร็จแล้วจากนั้นขายให้กับ ครัว ครัวคือร้านอาหารคือโรงแรม โรงพยาบาลนะสถาบันที่เอาไปบริโภค
มครับ ชาวบ้านชุมชนเนี่ยเรื่องสำคัญ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขของอำเภอก็ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีความรู้ หลังจากนั้น เราไม่มีความรู้เราก็เชิญทางสาธารณสุขไปให้ความรู้เรื่องอาหารเด็กจะรับประทานอาหารยังไง เดิม โรงเรียนก็จะจ้างเลยไหมฮะ จ้างเหมาให้คนนี้ทำอาหารกลางวัน เขาก็จะทำเมนูของเขาเป็นประจำไม่รู้ว่าเราจ้างมานี่แล้วแต่เขาจะทำถั่วผัดพริก ตรงนี้พริกผัดถั่ว นะ ต้มยำต้มกระดูกไก่ต้มไก่ใส่ฟักเดี๋ยวมาวนอยู่อย่างเงี้ย เราเดินไปเรายังไม่อยากกินใช่ไหมฮะเราตัวเราเองเนี่ยเราไม่กินเด็กจะกินเหรอใช่ไหม ทนอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอิทธิพลใช่ไหมฮะเรื่องการที่จะเปลี่ยนอะไรง่ายๆเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนได้ง่ายๆเรื่องอะไรซึ่งเดิมก็ทำอยู่ ต้องค่อยๆเปลี่ยนไป ค่อยเปลี่ยนชาวบ้านว่าไงตอนเนี้ยอาหารการกินเนี่ยเราจะจ้างอยู่ไหมอย่าลืมว่าสมมติว่าค่าอาหารกลางวันวันละ 1,500 สมมตินะครับ ถ้าเราจ้างเขาทำ500นะค่าจ้างสมมตินะวันละ500
องค์ประกอบเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับ หรือว่าเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตของเด็กนะก็เป็นตัวที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโน้มน้าวและให้ครูเนี่ยเห็นความสำคัญเรื่องของการดูแลเด็กนะครับโดยเฉพาะสุขภาพกายสุขภาพจิตนะโรงเรียนมีกิจกรรมพื้นฐานนั่นแหละเกือบสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
แต่เพราะนั้นถ้ามาปรับกับเข้ากิจกรรมตรงนี้ผมบอกว่าคุณครูบอกไม่ยากเลยเพราะเรามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับ
แต่ทีนี้กำลังในการปลูกผักเนี่ยของเราไม่เพียงพอค่ะ
ครับ
เราก็ใช้วิธี หาชาวบ้านค่ะ
ครับ
ชาวบ้านที่เขาปลูกผักปลอดสารพิษ
โอ
เราก็มาคิดกันจะทำอะไรดีก็ทำตลาดนัดสุขภาพ
้ เยี่ยม
ก็คือเชิญผู้ปกครองที่เขาปลูกผักที่ปลอดสารพิษนะคะมาขาย
อืม
โรงเรียนก็ซื้อจากผู้ปกครองด้วย
ผมขอ stop ตรงนี้ ตรงนี้คือ มิติใหม่ ที่ผมอยากให้หลายโรงเอาไปคิดแล้วเขียนลงใน proposal พรุ่งนี้ โรงเรียนบางโรงกันดารปลูกไม่ได้ โรงเรียนบางโรงอยู่ในตัวเมืองไม่มีพื้นที่เลย คุณจะยื่นมือไปจับกับชุมชนได้อย่างไร ที่เขาปลูกผักอินทรีย์ปลอดสาร
เราต้องขยายผล เราจะทำเฉพาะแค่โรงเรียนเราไม่ได้
อ่า อื ม
Thai School Lunch เนี่ยเราทำให้เด็กละ
อ่า
ทีนี้ถ้าไปที่บ้านล่ะ ถามว่าผู้ปกครองเขาไม่มีจะกินใช่ ทุกโรงเรียนจะไม่มีจะกิน แต่ถามว่าสิ่งที่เขามีในบ้านเขาเนี่ยคืออะไร เขาเลี้ยงไก่ใช่ไหมคะ เลี้ยงหมูมันเป็น วิถีชีวิตเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาต้องเห็นประโยชน์ของสิ่งที่เขาทำเนี่ยเอามาให้ลูกเขาได้กินตรงนี้ให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่า
อืม
รอบต่อไปเนี่ยเราต้องขยายผลแล้วเราต้องลงลึก เราไม่ได้ต้องเชิญผู้ปกครองมา เราจะต้องส่งครูและนักเรียนที่เป็นแกนนำเรื่องนี้ลงไปหาผู้ปกครองที่บ้าน
สุดยอด
ก็เนื่องจากว่าโรงเรียนของเราเนี่ยบังเอิญว่าโชคดีหน่อย ไปคุยกับหน่วยงานอะไรเขาก็ ให้ความเมตตาสงสารนะ
อืม
ยิ่งจุดใหญ่ที่โรงเรียนจะดำเนินการในภาพรวมก็คือว่า ผมกำลังจะถูกประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
นะครับ ก็ในโครงการเด็กไทยแก้มใสก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทำเพื่อสนองพระราชดำริ
อืม
ของ เจ้าฟ้าของพระเทพด้วย เพราะฉะนั้น สองอย่างเมื่อมันประดังเข้ามาร่วมกัน ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ เกิดความภาคภูมิใจ
อืมอืม
ในส่วนของในตัวผู้บริหารในส่วนของคณะครู
ครับ
แล้วก็ในตอนประชุมผู้ปกครองก่อนจะปิดภาคเรียน กลัวว่าจะทำไม่ได้ ก็เลย ให้เขามาสัญญากับผู้ปกครองไว้ก่อนเลยว่า เปิดภาคเรียนปีการศึกษาหน้านี้พวกเด็กมัธยมทุกคนจะต้องได้รับประทาน อาหารฟรีจากโรงเรียน
เรากำลังมอบให้กับโรงเรียนเพื่อจะให้โรงเรียนเอาข้าวเปลือกไปหว่าน รดน้ำพรวนดินงอกขึ้นมาเป็นต้นข้าว ออกรวง เก็บเกี่ยว เอาเมล็ดพันธุ์มากิน ที่เหลือเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ในปีหน้า เงินสสส.ไม่ได้โยนข้าวสารให้พวกท่าน1กระสอบกิน3วันหมด จบเหมือนกับท่านเขียนโครงการเอาเงิน120,000ไปซื้อผลไม้ให้เด็กกิน นั่นคือข้าวสาร แต่อาจารย์เอาเงิน120,000ไปให้ชุมชนปลูกพุทราฝรั่งขี้นก คือข้าวเปลือก เงินสสหมดแล้วแต่เราจะอยู่ เพื่อที่ เราจะทำให้เด็กของเรา ไม่ผอมไม่เตี้ยและไม่โง่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ของโปรดวันวัดต้องระวังและหมั่นออกกำลังกาย เพื่อโภชนาการ ที่ดีสมวัย ทานผักผลไม้ แล้วแก้มใส งดงาม เพื่อโภชนาการ ที่ดีสมวัย ทานผักผลไม้ แล้วแก้มใส ทุกคน แก้มใสๆดวงตาเป็นประกายเริ่มจากข้างในหล่อสวยด้วยการกินแก้มใสๆดวงตาเป็นประกายเป็นเด็กหัวไวแก้มใสคู่ไทยแลนด์ แก้มใสๆดวงตาเป็นประกายเริ่มจากข้างในหล่อสวยด้วยการกินแก้มใสๆดวงตาเป็นประกายเป็นเด็กหัวไวแก้มใสคู่ไทยแลนด์